อ่ะพี่น้อง วันนี้เจอกันที่สวนยางอีกครั้งหนึ่งครับผม ไร่ธัชชานนท์พี่น้องเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ด น้ำหมัก EM Super M ครับผม เอ่อเฮ็ดไว้เพื่ออย่างพี่น้อง ไว้ฉีดพ่นบำรุงต้นยางต้นน้อยๆสิก็ได้ครับตัวคือสิบ่เก็นน้ำมูดอกต้นนี้ <laughs> ตลก นี่ครับบำรุงต้นยางให้สมบูรณ์นะพี่น้องเนาะอันนี้มันเป็นยาง ยางสามยางสอมพี่น้องแล้วมันเลยบ่ใหญ่เลยต้นมูงามหมดครับผมสำหรับ ส่วนประกอบสำคัญสำคัญครับผมน้ำพี่น้องน้ำในถังนี่ผมเตรียมไว้เกือบสองแล้วเลยนะผม ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เกือบเต็มพี่น้องครับ เป็นน้ำบ่อ น้ำบ่อครับผม ใส่ไว้เกือบเต็มแล้วพี่น้องนะเพื่อเขาเติมน้ำเพิ่มเติมครับ แล้วก็มี อี เอ็ม ครับ อี เอ็ม หนึ่งลิตรครับ อันนี้เป็นของ คิว ซี พี่น้องแล้วก็จิงโจ้ เอ่อเปยเขียวสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้าเนี่ยพี่น้อง สามกิโลครับ แล้วก็มี ซูเปอร์เอ็มครับ เมื่อกี้เป็นเสื้อในนี่จะแคร์นะแต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนเป็นซูเปอร์เอ็มครับพี่น้องเนาะ หนึ่งกิโลกรัมครับแล้วก็เกลือ เกลือเป็นเกลือแกงครับเป็นเกลือ เกลือบ้านผือ เกลือที่ไม่มีไอโอดีนพี่น้องเนาะ สามกิโลครับแล้วก็มีกากน้ำตาล กากน้ำตาลครับผมเตรียมมาหกกิโลพี่น้องใส่ได้ถึงห้า ห้าถึงหกกิโลพี่น้องเนาะ สำหรับ ก็เป็นการให้พี่น้องเฮ็ดครับผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกับเพื่อคลิปนี้เป็นแนวทางครับผมเนาะ อาจจะเป็น คลิปแรกเออไม่ใช่คลิปแรกนะเป็นชุดที่สองของของปีนี้พี่น้องเนาะ ชุดก่อนผมทำไปแล้วครับ แล้วก็ให้พี่น้องเฮ็ดเพื่อ สนใจอยากทำอยากใช้บำรุงสวนยางพี่น้องเนาะ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางครับ น้ำแรกเขาจะใส่กากน้ำตาลครับพี่น้อง มันเหนียวเทยาก นะครับ น้ำนี่บ่แนะนำน้ำบาดาลเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้ำบาดาลมันมี มีค่า เอช พี เนาะ กดเป็นด่างคนว่า บางทีมันอาจจะบ่เหมาะสมกับการเท่าน้ำหมัก เหนียวเด้อกากน้ำตาล <laughs> แล้วก็น้ำใส่ไว้ด้านล่าง แม่งช่วงนี้แม่งหลายๆพี่น้องแต่ว่าผมก็บ่ ใส่นั่นดอกบ่ได้ใส่ผ้ามาดอก แช่ไว้ก่อนไว้ล้าง ล้างลงสัก ใส่ได้ถึงห้าห้าถึงเจ็ดกิโลพี่น้องเด้อ เทน้ำใส่ไว้เพื่อจะล้างถังลงอีก ครับ นี่ผ้า เราบ่ได้เคยเฮ็ดแล้วกับ แต่ชมเป็น คุณคุณก็ได้ครับ <laughs> ชมเพื่อเป็นการเพิ่มยอดวิวให้ผมเนี่ยพี่น้อง ไปผมจะใส่ ปุ๋ยเขียวครับ สามกิโลพี่น้องสูตรอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับเอ้ยไม่ใช่สูตรอะไรก็ได้สูตรยี่สิบห้าห้าเนาะ ยี่ห้อยังก็ได้พี่น้องผมใช้จิงโจ้เขียว ที่ผ่านมาก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละครับ หลายถังแล้ว มันเป็นกอดคน เป็นหนึ่งกิโลแล้ว เนาะปากน้อย <laughs> ตามด้วยเกลือพี่น้องสามกิโลเด้อ เกลือนี่ จะแนะนำเกลือ เกลือสินเท่าพี่น้องเอ้ยเกลือเกลือสินเท่านั่นแหละ เกลือโคก <laughs> เกลือบันดุงเกลือโคก ถุงละครึ่งกิโลครึ่งครับ เตรียมมา โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต คน คนเพื่อละลายเกลือและ ไว้ก่อนเนาะ ไล่กับน้ำตาลครับ โอเค ใส่ อี เอ็ม ครับ อ๋อ ปกติเพิ่นว่าถ้าบ่มีไฟถ้าไฟบ่มีตัวหนังสือ ยี่ห้อนี่แสดงว่าบ่เป็นของเพิ่นนั่นล่ะ ว่า กินบุเพียงเป็นไก่อยู่ นี่ครับ หนึ่งลิตรครับ อ่ะมาตอบหัวแล้วอื้อวือวือแล้ว ไปหน่อยแต่ว่าเด็กเสียงดังๆ แมงคีนาค อืม ทุ่งเอาทุ่งหยด จากนั้นด้วยก็เติมด้วย ซูเปอร์เอ็ม สูตรครูเซมุนเซนา น้องใส่ซองซิปล็อกมาอย่างดี น้องใส่อลูมิเนียมฟอยล์อย่างดีเลย ใส่อลูมิเนียมฟอยล์ได้เป็นถุง นะครับ หอม หน้าตาเหมือนรสดีเลย ใหม่ๆนะครับเพิ่งสั่งมาใหม่ๆเลยเนี่ย เอามือคนฝ้ายเลยครับ คนให้เขาลงไปในน้ำแล้วพี่น้องเขาจมลง แล้วก็ คนด้วยไม้ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้ดีพี่น้องให้เข้ากันดีละลายดีแล้ว หมัก ใช้ถุงพลาสติกคลุมปากถุงไว้ครับตั้งไว้ใน ที่ร่มแดดลำไรก็ได้พี่น้อง ขอแค่บ่ให้มีกิ่งไม้ตกใส่มันแตก เป็นจุลินทรีย์หรือมั้ง อี เอ็ม เนี่ย เมื่อเชื้อ อี เอ็ม จุลินทรีย์ อี เอ็ม คนครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึงครับ พี่น้องได้น้ำประมาณนี้แล้ว จะเติมเพิ่มอีกสักหน่อยครับ นิดนึงครับ พอ พอแล้วพอแล้ว นี่ครับ เหลือไว้ประมาณ ฝ่ามือด้านนี้นะพี่น้องเนาะ โอเค เราใช้ถุงพลาสติกคลุมครับพี่น้อง ผืนใหญ่ครับบ่บ่ห้อยหัวได้พี่น้องเด้อ <laughs> ใหม่กิ๊กเลยเพิ่งออกมาใหม่เพิ่งซื้อมาใหม่ เอามาตัดครับพลาสติกใสบางบางคนอาจจะ หรือบางท่านอาจใส่เป็น พลาสติกสีดำก็ได้พี่น้องเนาะ ทึบแสงครับผมใส่เป็นสีใสเพราะว่า เวลามาส่องมันจะได้เห็นว่ามัน เป็นอันนี้บอดนะเป็น ใช้ได้หรือยังประมาณนี้เวลาเขาซองมันจะเห็นง่ายกว่าสีดำครับ ถ้ามันมีปัญหาก็จะได้แก้ไขในถังเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับตามด้วย หนังยางครับพี่น้องขอดนิดนึง อย่างในรถ แต่ว่าละขึ้นหน่อยแท้ ครับตึง ดึงให้ ถุงตึงครับบ่ให้มันย้อนลงในน้ำพี่น้อง ตึงให้ตึงทั้งสองชั้นเลย จัดระเบียบ อีกเส้นหนึ่งครับ เพื่อความปลอดภัย กันขาดกันขาดพี่น้อง ตบท้ายด้วย เชือกพี่น้องครับ เชือกทำเป็นห่วงแบบนี้ครับ นานๆที่นานๆไปละ ยางมันจะเปื่อยเลยพี่น้องก็เลยต้องใช้เชือก ควบคุมไว้ด้วย เป็นหูแล้วก็ดึงครับ พับยางไว้ ครับโอเค แล้วก็หาสังกะสีหรืออะไรสักอย่างครับมาผูกเพราะว่าทับข้างบนเนาะเพื่อป้องกัน ไม่ตกใส่หรือว่าอะไรที่มันมาจากข้างบนไม่ที่เราจะเป็นกิ่งยางอะไรมันติดตกใส่มันติดหัวพี่น้องเนาะ โอเคครับหมักไว้สิบ สิบห้าวันพี่น้อง แต่สิสามารถนำไปใช้งานได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ